ฝันยังไงเมื่อคืน
ฝันว่าได้จับกบตัวหนึ่ง
โค้งสุดท้ายครับ
กบสีเผือก สีคล้ายๆเงิน
คล้ายๆเงินแล้วมันมีกี่ตัวกบ
เห็นหลายตัวแต่ว่าลายตัวก่อนไม่ได้จับแต่มาจับไอตัวสุดท้าย ไอตัวสีเผือก จับยกมาดูแล้วทีนี่ก็เลยพูดกับกบว่า บอกหวยก่อนว่าจะปล่อยให้ไปเป็นอิสระ ก็เห็นตัวเลขขึ้นกับท้องกบ
พูดอย่างนั้นก็ตัวเลขมันออกเลย ออกที่ท้องเลย
นั่นแหละ มันออกมาที่ท้องเลย
มันแปลก
284
284เนาะ
พอเอามือลูบไปแล้วทีนี้เลขสี่มันหายกลายเป็นศูนย์
เอามือลูบที่ท้อง
นั่นแหละ เอามือลูบตรงเบอร์นั่นแหละ
แล้วก็เหลือ 80ตัวสองตัว
ไม่ใช่280นั่นแหละ
โอ้
ทีแรกมันเห็น284
อ๋อ
ก็เลยเอามือไปลูบดู
ครับ
ก็เลยเลขสี่มันก็เลยกลายเป็นเลขศูนย์
อ๋อ
เลขแดงเป็ด
กบก็มีลักษณะเป็นยังไง
ตัวอ้วน
มันแปลก
ตัวอ้วนแล้วก็สีเผือก
แปลก
ไม่ใช่สีเหมือนกบทั่วไป
แปลกประหลาดกว่าตัวอื่นเนาะ
นั่นแหละ
ครับคลิปนี้ก็ งวดวันที่1 ธันวาคมก็ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับช่วงโค้งสุดท้าย ในวันนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วย ในสรุปอีกรอบสิ เลขที่เห็นคือเลข
284
284กับ พอรูป ที่เบอร์ก็ มันขึ้นเป็น
เลขสี่เป็นศูนย์
280ครับเพื่อนๆคลิป ก็2ตัวเลขนะครับเพื่อนๆก็ตัดเล่น กันเอาเองนะครับ ถ้าฝันแบบนี้ถ้าไม่เห็นตัวเลข แล้วตีเป็นเลขอะไร ถ้าฝันแบบนี้นะ
79เลยเนาะ
อ๋อก็
สามตัวก็579
ถ้าไม่เห็นตัวเลขก็579คือเน้นๆคือ79นะครับงวดนี้นะ
79 97
ถ้าไม่ไล่ตามตัวเลขที่เห็นนะครับเพื่อนๆ ก็ ประมาณนี้ครับ เป็นเลขนะ